พ่อว่าต้องเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
โอเคนะ
แอนนี่ ขอตัวไปหาแอนนี่แป๊บนึงนะครับ เฮ้ย ขอบใจแกมากนะ อุตส่าห์มาจากอุบลเลย
ก็เพื่อน love เปิดบริษัททั้งทีจะไม่มาได้ไง ฉันขอให้บริษัทแกเจริญรุ่งเรืองนะเอก
Thank you มาก เดี๋ยวฉันขอไปคุยงานกับพ่อก่อนนะ
แกไปเหอะฉันอยู่ได้ แล้ว นาล่ะ
อ๋อ เอาของไปเก็บบนออฟฟิศอ่ะ เดี๋ยวก็ลงมาละ
ไปไป
Hi แอนนี่ เสียใจด้วยจริงๆนะจ๊ะที่เธออกหัก
คุณรู้ได้ไงอ่ะคุณสัตยาบอกคุณเหรอ
เปล่า ฉันเห็นเธอโพสในเฟซว่า broken heart
ว่างเนอะมีเวลาเที่ยวไปดูเฟซชาวบ้านด้วยอ่ะ
แต่ฉันก็คิดว่าพี่อาเขาชอบเธอนะ แต่เอ๊ะ คิดผิดมาตลอดเลยอะ sorry นะแอนนี่
ฉันก็ sorry กับคุณเหมือนกันนะ
เธอจะมา sorry ฉันเรื่องอะไร ชีวิตรักของฉันเนี่ย happy มีความสุขดี
คุณน่ะอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกนักเลยค่ะเอกบอกฉันแล้วว่าอากิจอะเพลย์บอยตัวพ่อฉันก็เลยกลัวว่าคุณจะโดนกินฟรี
นางแอนนี่
ถ้าฉันไม่กลัวว่างานเอกจะพังนะฉันซัดคุณกลับแล้ว
ก็มาดิ
ก่อเรื่องอะไรอีกอะ
ก็นางแอนนี่มันอยู่โมโหพีมก่อน
ไป
เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอก
ป้าสายทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เอก ดีใจด้วยนะ ที่เปิดบริษัทได้อย่างที่ฝันไว้อะ
ขอบคุณครับ
แอนนี่ คืนนี้ค้างที่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ค้างค่ะ งั้นเดี๋ยวอันนี้ไปตามนามานะคะ
เห็นยายนาบอกว่า คุณแอนนี่กำลังจะมีคอนเสิร์ต ผมนี่ตีตั๋วรอดูเลยนะครับ
เออ ค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ค่ะ มากันแล้วเหรอ คุณสองคนเจอกันแล้วงั้น อันนี้ไปหาเอกก่อนนะ
แอนนี่หลบหน้าพี่อะ
เป็นนานะก็หลบใครอยากจะไปเห็นหน้าคนที่หักอกตัวเองล่ะ
พี่ก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ พี่ก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
ถามจริงๆนะ พี่ไม่คิดจะชอบแอนนี่บ้างเลยเหรอแบบนิดนึงอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเลยเหรอ
จริงๆ แอนนี่ก็น่ารักดีนะ
ชมแอนนี่ว่าน่ารักแสดงว่าก็ต้องแอบมีใจ
ที่พี่ชมอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าพี่จะชอบ
ชื่อดีไหมอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าอุ้ยหน้าแดงอุ้ยหน้าแดง ไม่เชื่อหรอก
พอละไปดีกว่า
เขิน
BUGABOO อินเตอร์